คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่สามนะครับย้ำว่าให้ส่งข้อความมาได้ รายการเราโอเคอาจารย์จะแชร์ความคิดเห็นแต่คุณผู้ชมอยู่กับเราส่งข้อความมาคุยได้นะอย่าอย่าด่ากันอยู่ที่บ้านเราไม่รู้เนาะเราไม่รู้ว่าเออคนคิดยังไงอ่ะไหนดูซิอาจารย์คะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการ swinging แลกคู่นอนที่คนสมัยนี้เขาทำกัน อาจารย์เกลียดมาก <laughs> พูดแทนเลย
จะไม่พูดถึงเลยค่ะ
จริงแค่ถามอาจารย์แค่ว่าแฟนไปมีคนอื่นอาจารย์ยังตอบเลยว่าให้เลิกกับมันเลย
เออใช่
ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงข้ามเรื่องนี้ไปเลย
คือจะรามกกันไปถึงไหนฮะ
อืม
ความสุขทางเพศที่ได้กับคู่ของเราเนี่ย
อืม
หัดพอได้ไหม
อืม
ทำไมจะต้องเพิ่มความตื่นเต้น ด้วยการไปนอนกับคนอื่นและให้คู่ของเราไปนอนกับคนอื่นด้วยเนี่ยมันเพื่ออะไร
อืม
โอ้ยจะงกความตื่นเต้นไปถึงไหน
เนาะ
สองคนนั่นน่ะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนท่ามันก็ตื่นเต้นได้
<laughs> ได้แล้ว
เออ
อ่ะข้ามไปเอามีมีหนึ่งข้อความมีหนึ่งข้อความไหนซิ พวงหรีดก็เป็นขยะเต็มวัดอ่าเห็นไหม
เช่นเดียวกันเพราะเดี๋ยวนี้ <coughs> บางคนเขาให้ต้นไม้ทั้งต้น
เดี๋ยวนี้ ใช่หรือก็เห็นเป็นพัดลมแล้ว
นะ มีพัดลมมีผ้าห่ม มีต้นไม้ทั้งต้น
เนาะ
ซึ่งสามารถเอาไปลงที่วัดได้
ก็ว่าเรื่องนี้คนก็เห็นกันเยอะเราก็รณรงค์เนอะอะไรอะไรเลยไหนเขาไหนไหนดูซิเขาบอกให้อ่านต่ออีกหน่อยทำไมครับเชิญครับ ดีใจที่ขึ้นชื่อน้องพิ ฮะขึ้นชื่อน้องพิธีกรทำไม พอให้ขึ้นนะคนลุกไปอ่านก็ไม่ทันอ๋ออยากรู้
อ๋อเขาต้องการให้ขึ้นขึ้นชื่อกอล์ฟเขาอยากจะรู้จักกอล์ฟอืม
อยากให้ขึ้นชื่ออ๋อค่ะขอบคุณกับแม่ <laughs> ฉันก็อ่านตาม
มีคนอยากรู้จัก
คือมีคนอยากรู้จักคืออย่างนี้ก็ว่าเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องดอกไม้รับปริญญากับดอกไม้พวงหรีดเนี่ยก็เป็นเรื่องดีในขณะที่เรากำลังสนใจว่า เราจะต้องเอาของมารีไซเคิลเอาอะไรมาต่างๆเรากลับเอาของมาทิ้งอย่างอย่างหน้าพวงหรีดนี่เห็นแล้วดีนะอาจารย์
พี่ว่านะ อยากให้เราเปลี่ยนทัศนะ
ครับ
พี่อยากมากนะคะ ให้เราเปลี่ยนทัศนะว่า ผ้าห่ม ที่เขาอุตส่าห์ใช้ฝีมือ
ครับ
พับเป็นนู่นนี่นั่นเป็นนกยูงเป็นผีเสื้อนะคะ
อ่า ใช่ใช่เราเห็น
ให้เรามองว่านั่นคือสิ่งดีที่มีรสนิยม
อ่า
เพราะณเวลานี้พี่เชื่อว่าหลายคนยังไม่ซื้อสิ่งนี้ เพราะว่าคนทำต้องพัฒนาแผ่นหลังสักนิดหนึ่ง
ใช่ให้มันสวยขึ้น
อ่าคือตัวที่เขาพับผ้าห่มเนี่ยเราต้องบอกเลยนั่นคือฝีมือจริงๆ
จริงสวยงามเป็นนกยูง
ไม่รู้ชาติไหนจะทำได้
นกยูงสีชมพูก็เห็นบ่อย
นะครับ คือผ้าขนหนูไอ้ผ้าห่มผืนเดียวอะ
ครับ
เอาไปพับได้สวยขนาดนั้นแต่พี่ว่าแผ่นหลังยังไม่สวย
ใช่
นะครับเมื่อแผ่นหลังยังไม่สวย ก็เลยทำให้คนยังซื้อน้อย
คนก็ไม่อยากเอาชื่อไปคาด
ใช่เพราะฉะนั้นอยากจะขอให้ใครก็ตามที่มีความสามารถด้านดีไซน์แล้วถ้าทำร้านพวกนี้อยู่ ลองปรับดู
เนาะ
หรือถ้าใครที่เป็น <coughs> นักเรียนจิตรกรรม และนักเรียนมัณฑนศิลป์
ลองทำดู
นะครับ ที่จะออกแบบได้ไปช่วยเขาออกแบบแผ่นหลังหน่อยได้ไหม
เนาะ นี่ไงนี่ไงมีภาพให้เราเห็นเห็นไหม
พี่เชื่อว่าถ้าเกิดแผ่นหลังสวยเนี่ยนะคะจะมีคนซื้อเยอะขึ้น
ฝากรณรงค์
เพราะว่าในส่วนที่ใช้ผ้าทำเนี่ยสุดยอด
เนาะแล้วก็จะเป็นพวงหรีดเราเห็นงานใหญ่ๆโตๆเนี่ยหรีดยาวตั้งแต่หน้าวัดไปจนท้ายวัดเลยนั่นขยะทั้งนั้น
เพราะนี่มันเอาไปแจกชาวบ้านได้เลยนะ
ใช่ฤดูหนาวก็ไปแจกเขาบ้านวัดเขาไว้ใช้งานได้ เนาะอ่ะร่วมกันรณรงค์แล้วกัน
สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะเนี่ยสวยไหม
มันนี่น่ากลัวมากเลยอันเมื่อกี้ยังสวยนะอันนี้
เป็นนกยูงอันนี้ดอกทิวลิป
เนี่ยอันนี้สวย คืออย่างนี้แอบคุยกับอาจารย์สองไปสองสามเรื่องเนี่ยเรื่องรสนิยมกับเรื่อง taste เนี่ยมันสำคัญกับทุกเรื่องในชีวิตเราเลยนะอาจารย์
โอ้แน่นอนจ้ะ
เนาะเมื่อกี้เนี่ยที่อยู่บนศีรษะบัณฑิตถ้าทำดีๆอย่างที่อาจารย์ว่าก็ไม่โดนด่าและใช้ได้ยาวอันนี้ก็เช่นกันถ้ามันสวยขึ้นมาหน่อยคนใช้
ใช่
มันก็จะเป็นการรีไซเคิลที่ดีมาก
หรือ แถบตรงนี้
ๆเนาะ
ปักมงกุฎสองข้าง
สองข้างก็สวยแล้ว
ให้สวยๆใช้ดิ้นทองก็ได้
เนาะ นี่ไง
นะคะ
อ่ะเป็นเรื่องรสนิยมนะคนเราอย่าทิ้งมาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ตลกอาจารย์เขาบอกว่า สืบเนื่องมาจาก ท่านประยุทธ์เนี่ยนะครับท่านก็ต้องการให้หน่วยงานราชการเนี่ยปลอดจากธุรกิจคอร์รัปชัน
อ่าฮะ
โดยจะนำร่องนโยบายในฐานะที่เป็นประธานกยศ หลังจากตรวจสอบพบว่าคุณผู้ชมนี่ไม่ได้โกหกนะตัวเลข
ค่ะ
หกหมื่น รายที่เป็นข้าราชการ
อือฮึ
เบี้ยวทุนกยศ แถมพันรายเนี่ยเป็นข้าราชการในกระทรวงการการคลังแล้วมี C แบบมีตั้งหลายระดับไปถึง ซี เก้า ยังมีเลยอาจารย์ โดยอ้างว่าทำไมมั้ยคุณผู้ชม งงคิดว่าเป็นเงินทุนให้ให้เลยไม่ได้คุณกู้ยืม
แล้วไม่มีการทำสัญญาเหรอ
นี่ไงข้อมูลน่าตกใจเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะเอ่อ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่า หลายมันมันเปอร์เซ็นต์เยอะมากแล้วก็บอกว่า นี่อันนี้อ๋อที่เขาจะบอกคือล่าสุดเนี่ยเร่งให้ข้าราชการเข้าโครงการปรับโครงสร้างหนี้ถ้าเข้าร่วมก่อนจะพ้นจะไม่ดำเนินคดีแถมหักเงินบางส่วนคืนด้วยอาจารย์คืออะไรนักหนาคือทำผิดไปแล้วยังแบบอ้าวใช้สิเดี๋ยวฉันคืนเงินให้ด้วย
เอางี้นะประการแรก
งงไหมอาจารย์
ที่เขาบอกว่าไม่รู้นึกว่าให้เปล่าพี่เขาขอตั้งคำถามว่า ตอนได้รับทุนเนี่ยต้องเซ็นสัญญาไหม
ต้องเซ็นต้องอ่านทั้งหมดอาจารย์
อ่าเมื่อต้องเซ็นสัญญาก็ในสัญญานั้นคุณต้องอ่าน
ครับ
และเมื่ออ่านแล้วเนี่ยเราต้องรู้เงื่อนไขของเราใช่ไหม
อืม
ที่ฝรั่งเขาเรียก obligation
ครับ
ว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินการ
ครับ
อย่างไร
อ่ะ
เหมือนอย่างเช่นพี่รับทุนพี่ไปเรียนสื่อที่พี่ใช้ทุนหมดนะ
ครับ
พี่ก็รู้ว่าถ้าพี่มาใช้ด้วยเวลา
อืม
พี่ต้องนำงานให้เขาสองเท่าตัวที่พี่ไปเรียน
อ่า
ถ้าพี่ไปเรียนสามต้องทำงานหกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดพี่เบี้ยว
อืม
ไม่อยากจะใช้ทุนอยากจะใช้เงิน
อืม
พี่ต้องใช้สามเท่า
อ่า
เงื่อนไขนี้พี่รู้เต็มอก
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่ถึงได้กลับมาสอนและสอนจนครบเลยด้วยซ้ำนะครับ
อ่า
<coughs> พี่ไปเรียนรอบแรกสองปี
กลับมาสอนสี่ปี
อ่าแต่ว่าพี่ยังสอนไม่ครบเพราะพี่ได้ทุนต่อใหม่
อ่ะ
สอนได้แค่สองปีก็ยังค้างอีกสองปี
ก็ได้ทุนต่ออีก
ไปได้ทุนไปรอบหลังสี่ปีต้องใช้แปดปีรวมกับที่ค้างสองปี
เป็นสิบปี
เป็นสิบปีพี่ทำงานตั้งสิบเก้าปีเนี่ย
นะ ก็น่าชื่นชมคนสมัยนี้ไม่เป็นแบบนี้นะ หนีไปเลยอ่านข่าวเยอะแยะไปแล้วนี่ดันเป็นข้าราชการอยู่ในกระทรวงใหญ่โตคืองี้ที่ก๊อฟเริ่มอารมณ์เสียคือถ้าคุณตามข่าวอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะพบว่าไอ้กองทุนกยศเนี่ยอาจารย์มันมีการรณรงค์อยู่ตลอดเวลาว่า
ว่าเอามาคืนรุ่นหลังเขาจะได้เอาไปใช้ต่อ
มาใช้หนี้มาใช้หนี้เถอะ แล้วมันตลกตรงไหน คุณเป็นหน่วยราชการ ข้าราชการของคุณเองซึ่งมันมันมีข้อมูลกันหมดมันต้องรู้ไหมอาจารย์
ก็บอกแล้วมันคือแค่ก้อนแค่แก้ตัวเป็นการเป็นการแถไป
เห็นไหมแล้วยังนี่นี่ถ้าเข้าร่วมโครงการเดี๋ยวคืนเงินบางส่วนให้ด้วยนะ
เท่านั้นเอง
เอาใจกันไปอีก ยังไงดีอาจารย์กับกับ
มันมันคงจะเป็นหลักการอันนี้ครับคือมันมีหลายที่หลายแห่งนะครับ
ครับ ครับ
ที่เขาเรียกว่านิรโทษกรรม
อืม
นะครับ อย่างเช่นสหรัฐ
อืม
เมื่อถึงเวลาหนึ่ง
ครับ
เขาจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม สำหรับคนที่อยู่ในสหรัฐมานานมากแบบโรบินฮูดอะ
อ่า
ถึงเวลาก็เอาออกมาซะ ขึ้นทะเบียน
อย่างน้อยก็อยู่ในระบบ
เดี๋ยวจะได้ใบเขียวเราจะได้เสียภาษีเป็นเรื่องเป็นราวนะครับบ้านเราก็มีนิรโทษกรรมภาษี
อืม ครับ อืม
ถ้าคุณหนีภาษีมาโดยตลอด นะครับแทนที่เราไปตรวจเจอในว่าหลังที่คุณจะโดนจับเข้ามา
อืม
เราจะไม่มีการไปปรับไปไหมคุณย้อนหลังแต่ขอให้คุณเข้าระบบ เรื่องอย่างนี้มันมีอยู่เพราะฉะนั้นนี่ก็เข้าข่ายนิรโทษกรรม
อ่า
นะคะว่าเออ คุณไม่ได้ใช้ทุนเพราะคุณคิดว่าเป็นของให้ฟรี
ครับ
อ่ะแต่คุณผิดนะ
อืม
มาเข้าระบบเรา
อ่า
มาใช้หนี้
เอาฟังอย่างนี้อาการโกรธลดลงหน่อยเพราะก็แค่รู้สึกว่า
นะคะ
คุณเป็นข้าราชการคุณคุณโกงขนาดนี้คุณโดนไล่ออกยังได้หรือคุณโกง
มันก็เหมือนเวลาที่คนเป็นหนี้เสีย
ครับ
สุดท้ายเขาก็แห่ขัด
อ่า
เอาแต่ต้นไม่เอาดอก
เดี๋ยวอ่าอย่างน้อยก็ได้ได้เงิน
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็มีลักษณะแบบนั้นแบบนิรโทษกรรม
อืมก็ ไม่รู้แหละรู้แต่ว่าก็ช่วยช่วยกันจ่ายแล้วกันเพราะมันเป็นกองทุนที่ทำให้เด็ก
คือมันต้องให้คนรุ่นหลังได้ใช้ต่อ
ใช่ เด็กรุ่นหลังจะได้มีโอกาสเรียนแต่ว่าการมีโอกาสเรียนก็ไม่แน่นะครับเพราะเรื่องต่อไปนี่โหดเหมือนกันอาจารย์เดี๋ยวก็จะอ่านข้อสอบของอนุบาลขึ้นป หนึ่ง ให้อาจารย์ฟังนี่อ่ะเขาก็เป็นการรวบรวมข้อสอบจากเพจของคุณวิริยาเอดูโซนนะครับเขาแชร์ข้อสอบเด็ก จะขึ้นเลื่อนชั้นป หนึ่ง ข้อยี่สิบสองอาจารย์เขาถามว่าการปฏิบัติการปฏิบัติตามข้อตกลงภายในบ้านข้อใดตรงกับหลักประชาธิปไตย กอไก่หลักสิทธิขอไข่หลักนิติกรรมคอควายหลักเสรีภาพงองูหลักการใช้เหตุผลนี่คืออนุบาลจะขึ้นปหนึ่ง
ปหนึ่งเหรอคะ
อนุบาลครับจะสอบเพื่อจะขึ้นปหนึ่งไอ
พี่ว่าเด็กมหาลัยบางคนตอบยังไม่ได้เลย
อันนี้ยังงงเลยอ่ะข้อยี่สิบสามยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งครอบครัวใดเป็นครอบครัวประชาธิปไตยกอไก่ครอบครัวของกฤษมีแม่เป็นใหญ่ในบ้านขอไข่ครอบครัวของกันใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคอควายครอบครัวของกินรีทุกคนช่วยกันทำการบ้านงองูครอบครัวของกรต้องฟังความคิดเห็นจากพ่อแม่เสมอ นี่คือเด็กอนุบาลคุณผู้ชมเพื่อจะไปอยู่ชั้นปหนึ่ง
เอาอย่างนี้นะตอนนี้นะ
ครับ
ข้อสอบที่เข้ามาแชร์กันเนี่ย
ครับ
หนึ่งบางเรื่องยากเกินเหตุ
อ่า
สอง บางเรื่องไม่ตรงชื่อวิชา
อ่า
มีวิชาคำนวณไปอยู่ในวิชาสังคม
อะไรอย่างนี้
มีวิชาภาษาไทยไปอยู่ในวิชาวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
<coughs> แล้วก็สาม บางทีช้อยนั้นเนี่ย มันใกล้กัน
อ่า
หรือบางทีมันตอบไม่ได้ นะคะอย่างเช่น ละครเรื่องไหน แสดงความเป็นไทย
อ่า
ก็จะมีผู้ชนะสิบทิศ
เอาดูเป็นไทยเนาะ
จะมีขุนศึก
เอาดูเป็นไทย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคนที่เขาออกข้อสอบเขามีในใจของเขาว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่จริงๆเนี่ยเด็กสามารถที่จะตอบได้ทุกข้อในนั้น
ตอบได้หมดเลย ไอ้ไอ้เวลาออกข้อสอบเกินความรู้เกินเรื่องอย่างเงี้ยอาจารย์มันอาจในฐานะอาจารย์เป็นอาจารย์อาจจะรู้สึกก็ว่ารู้สึกว่าหรือครูหรือคนออกข้อสอบเนี่ยเขากลัวจะได้คะแนนเต็มเอาให้มันยากสุดไปสัก สามสี่ ข้อจะได้มีโอกาสได้คะแนนเต็มทำไปเพื่ออะไร
แล้วมันยุติธรรมไหมล่ะ
นั่นไงฮะอาจารย์
นี่แหละเป็นเหตุของทำให้เด็กต้องเรียนพิเศษ
ครับ
ถ้าหากว่าหลักสูตรมีแค่นี้
ครับ
อาจารย์ในโรงเรียนสอนแค่นี้
อืม
คนออกข้อสอบก็ไปหยิบเอา
ตามที่สอน
ไอ้ไอ้สิ่งที่เป็นตำรามาแล้วออกในนั้นเด็กก็ไม่ต้องเรียนกวดวิชา
เพราะทุกคนจะเรียนเท่ากันหมด
อ่าฮะ อย่างพี่จะเล่าให้ฟังนะ
ครับ
พี่เรียนจบที่โรงเรียนเทพคริสเตียนทั้งม.ต้นและม.ปลาย
ครับ
ตอนนั้นพี่เป็นนักเรียนประจำสาเหตุที่พี่ไปสอบเตรียมอุดมเพราะอะไรรู้ไหม ไอ้เพื่อนๆที่เป็นนักเรียนไปกลับมันเรียนพิเศษกัน
ครับ
แล้วมันก็เอาโจทย์คณิตศาสตร์ที่เป็นวิชาแคลคูลัสที่เราไม่ได้เรียนกัน มาคุยกัน
อืม
คนนี้เรียนโรงเรียนอโนชาคนนี้เรียนโรงเรียนนู่นนี่เอามาดูกัน
อืม
พี่บอกถ้าเกิดข้อสอบมันออกอย่างนี้จริงฉันไปสอบฉันไม่ตายเหรอฉันไม่ได้เรียนพิเศษเลยกับพวกเธอพี่ตัดสินใจเลย
อ่า
อยู่คริสเตียนต่อ
อืม
ไม่ไปสอบ เพราะพี่สอบได้ที่หนึ่งของโรงเรียนแล้วถ้าเกิดพี่ไม่ได้เรียนกวดวิชาแล้วเกิดเขาออกข้อสอบเกินกว่าหลักสูตรที่พี่เรียนไปออกแคลคูลัสโดยที่จริงๆแล้วมอต้นไม่ได้เรียนแคลคูลัส
ไม่ต้องเรียนอืม
พี่จะทำไง
ก็ทำไม่ได้
เออแล้วถ้าเกิดพี่ทำไม่ได้พี่สอบเขาเตรียมไม่ได้พี่ไม่อายพวกมันเหรอ
<chuckles>
พี่ไม่ไป
เนาะ มันยากเกินไปฟังแล้วก็แบบ
ไม่คือมันมันไม่แฟร์กับเด็กที่ไม่ได้เรียนกวดวิชาในการจะออกข้อสอบเกินกว่าหลักสูตร
ใช่ ครับ
แม้แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะ ให้อาจารย์มหาลัยออกนะ เขาเอา passage ที่เขาสอนอยู่ในมหาลัยไปออก
อืม
คือ reading comprehension ที่เขาสอนปีหนึ่งปีสองอ่ะเอาไปออก
อืม เพราะฉัน ได้สอนแล้ว
มันก็ไม่คุ้มไงไอ้มันก็ไม่มันไม่ยุติธรรมกับเด็กที่เรียนอีกระดับ
ถูกไม่ไม่ เนาะ ต้องสรุปเรื่องนี้ว่าอย่างนี้ข้อสอบยากไม่ได้บอกว่าเด็กฉลาด
ไม่ใช่
เนาะไม่ได้บอกครูสอนเก่ง
ข้อสอบยากไม่ยุติธรรมกับเด็ก
อ่า
นะคะข้อสอบที่ช้อยมีมากกว่าหนึ่ง
อืม
เป็นสิ่งที่ทารุณที่สุด
อืม
ข้อสอบที่ไม่ตรงวิชา มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้วัดความสามารถด้านนั้น นะครับ และในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราเอาข้อสอบเกินไปมันก็ไม่ถูกต้อง
เนาะอันนี้คงบอกกับ
เราอยากจะวัดว่าเด็กเนี่ยรู้วิชาสังคมไหมแต่เราดันไปออก เป็นคณิตศาสตร์
เนาะมันก็จะแบบงงไปหมด
แล้วถ้าเกิดเด็กมันคำนวณไม่ได้เพราะภาษาคณิตศาสตร์มันไม่ดีแต่เรื่องสังคมมันตอบได้
ไม่เก่งแต่สังคมมันเก่ง ก็ตกอีก
ทำไมคุณไม่ออกข้อสอบทางสังคมจริงๆล่ะ
เนาะ เอางี้เรื่องนี้ฝากผู้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครูบาอาจารย์ของข้อสอบอย่างที่อาจารย์บอกครับออกข้อสอบเท่าที่เราสอนมันจะทำให้เด็ก ทำงานได้แล้วก็เออทำทำข้อสอบได้แล้วก็ไม่ต้องไปเรียนกวดวิชาด้วย
แล้วเวลาใส่ช้อยใส่ช้อยเนี่ยดูให้มันดี
เนาะ
ว่ามันมีช้อยที่ถูกเพียงอันเดียว อย่าให้มีมากกว่าหนึ่ง
เนาะเช็คตัวเองด้วยเนาะ
ใช่
อ่ะไปอีกเรื่องดีกว่าเรื่องนี้อาจารย์พูดกับหลายครั้งแล้วอาจารย์คงแบบ รู้สึกว่าเรื่องนี้ฉันบอกเธอแล้วนั่นก็คือวัฒนธรรมเซลฟี่อาจารย์เขาบอกอย่างนี้ครับอาจารย์สามปีเนี่ยนะครับดับไปแล้วสี่สิบเก้าคนอายุเฉลี่ยในยี่สิบเอ็ดคนล่าสุดเป็นเด็กม ห้าขึ้นไปถ่ายเซลฟี่บนดาดฟ้าห้างตกลงมานะครับก็บาดเจ็บสาหัสอาจารย์มองตัวเลขนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เราก็พูดกันทั้งหลายครั้งแล้วนะคะ คือคุณจะเซลฟี่อะไรก็ระมัดระวังตัวสักนิดหนึ่งอย่างที่พี่เล่าให้กอล์ฟฟังอะว่าพี่พาลูกน้องไปเที่ยวฝรั่งเศส
ครับ
แล้วก็เราก็ขึ้นไปบนหน้าผาแล้วบนหน้าผานั้นไม่มีรั้วไม่มีกั้นเลยเลย ลูกน้องพี่ก็ ถอยหลังไปเรื่อยๆเพื่อจะเอาวิว
ไปได้เลย
พี่ก็ยืนพอแล้วพอแล้วพี่ก็ยืนตะโกนอย่างนั้น
พอแล้ว เนาะเพราะมันร่วงก็ร่วงไปเลย
อ่า เพราะฉะนั้นที่ภูฐานที่ภูฏานก็เกิดขึ้นแล้วอะไรต่างๆระวังกันหน่อยเถอะค่ะ
เกิดขึ้นมีหมดที่สูงๆนะมีหมดนะครับอาจารย์ เนาะ
นะคะ คือไอ้การที่เราต้องการภาพที่มันสวยมากๆจนกระทั่งเราไม่รู้ว่าเราควรจะทำในขอบเขตใดมันอันตราย
อืมเนาะก็แค่หยิบมาบอกอาจารย์เลยครับเพราะอาจารย์
นี่ถ้าไปท่องเที่ยวเนี่ยนะ
ครับ
คุณทำลายความสุขคนทั้งหมดเลย ถามว่าคนในรถจะมีความสุขต่อไปไหม
เนาะมันมีเพื่อนตกลงไป
เออ
เนาะ
ถามว่าไกด์เขาจะทำหน้าที่อะไรตกลงเขาจะทำหน้าที่เอาคนที่เหลือไปเที่ยวต่ออย่างสนุกสนานหรือต้องมาดูแลไอ้คนที่มันตกตาย
หรือว่าต้อง เนาะก็เพลาๆหน่อย ยกเรื่องนี้มาเพราะอาจารย์เสรีเนี่ยคุยกันเรื่องนี้เสมอก็เลยยกมาครับก็เซลฟี่ให้ระวังแล้วกัน พักดีกว่าเพราะช่วงหน้านี่ฮะอาจารย์ที่ก็บอกอาจารย์ไว้อย่างน้อยสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับ นี่ขยัน
จดหมายเยอะจริงๆ
ขยันเขียนกันมามากจริงจดหมายเยอะมากเดี๋ยวจะไล่เรียงตอบช่วงหน้าส่วนใครที่ชมสดๆอยู่หรือว่าชมรีรันอยู่ สี่ หก สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์สำหรับคนชมสดสำหรับรีรัน Facebook slash เสรีดราม่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาตอบคำถามกันสักครู่เดียวครับ